สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ นี่นะคะหมวกที่พี่อ้อยทำเนาะ ตะกี้พี่อ้อยบอกว่าพี่อ้อยจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยเข้ามาแล้วไหนๆก็ถ่ายซะหน่อยเนาะ เพราะว่าจะส่งงานเขาแล้วนะคะ อันนี้เป็นลายโซ่ปกตินะคะ แต่เราเล่นสีนะ เล่นสี ตรงนี้พี่อ้อยไม่ได้ทำตุ้มนะคะ เก็บธรรมดาเนาะ ด้านในก็จะประมาณนี้ การเล่นสีนะคะ ก็จะต้องมีได้นะคะ ที่เราต่อแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนาะ ก็จะมีได้อยู่แบบนี้นะคะ แต่ว่าอยู่ด้านในก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราตัดไม่ได้นะคะ ตัดเดี๋ยวไหมจะหลุดนะคะ การนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าเขาต้องการใส่ ใส่แล้วนำไปพับข้างหลังแบบนี้ก็ได้ ก็จะเป็นหมวกลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าเขาต้องการพับขอบขึ้นมาอีกขอบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าจะไม่งามเพราะว่าจะติดตรงนี้เนาะที่เราต่อต่อไหมเล่นสีไว้นะคะ ตรงนี้นะคะใช้ไหมสองกลุ่มนะคะ ไหมสองกลุ่มที่พี่อ้อยบอกเนาะ ก็จะเป็นไหมสี่ อันนี้เป็นไหมสี่พายนะคะ สี่พาย แต่ตรงที่เล่นสีเนี่ย พี่อ้อยเล่นสีให้เขานะ เพราะว่าตัวนี้พี่อ้อยมีไหมเหลืออยู่นะคะ อันนี้จะเป็นไหม อันนี้เป็นไหม อันนี้เป็นไหมหนึ่งพายนะคะ หนึ่งพายจะเส้นเล็กมาก แต่พอเวลาเราจะใช้อย่างนี้นะคะ พี่อ้อยจะต้องอ่านำไหมหลายๆเส้นนะคะ มารวมกันเนาะ อันนี้พี่อ้อยจะใช้ไหมเอามารวมกันเป็นสี่เส้นนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งแถวนะคะ สีส้ม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ